วันนี้เรามาอยู่กับงานผ้าเดรสนะคะ งานน่ารักน่ารักที่ทำมาจากงานผ้าซันเวฟค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นงานเดรสลายดอกนะคะ พื้นสีเหลืองแล้วก็ดอกแดงแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าจะแต่งเป็นกระดุมมุกนะคะ ส่วนตรงจงช่วงแขนนะคะ จะแต่งจีบแบบนี้เลยค่ะ ให้ความดีไซน์น่ารักเหมือนตุ๊กตาค่ะ ด้านหลังนะคะสามารถผูกได้ตามสรีระค่ะ แต่งระบายหนึ่งชั้นแบบกระโปรงยาวแบบนี้เลยค่ะ มาให้เลือกทั้งหมดสามสีเลยนะคะ สีที่ใส่อยู่จะเป็นงานผ้าพื้นสีเหลืองดอกแดงค่ะ สีดำดอกแดงค่ะ และสีชมพูดอกฟ้าค่ะ ลูกค้าสนใจสามารถทักสอบถามได้เลยนะคะ